น้ำตานำมาซึ่งความสำเร็จของเล่าปี่ เล่าปี่สร้างก๊กขยายแผ่นดินขึ้นมาเป็นใหญ่ได้ ปัจจัยอะไรที่ทำให้เล่าปี่สามารถพิชิตแผ่นดินมาเป็นหนึ่งในสามอาณาจักรได้ สิ่งนี้น่าสนใจไม่น้อยนะครับ ผู้นำทุกยุคทุกสมัย นอกจากจะใช้กำลังและสติปัญญาแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สามารถตรึงใจผู้คนได้ดีคือ น้ำตานั่นเอง และผู้ที่มีความสามารถเป็นเอกในด้านนี้ก็คือ เล่าปี่ สิ่งนี้เป็นภาพพจน์ที่เด่นชัดของเขาเลยทีเดียว บางคนบอกว่าเล่าปี่เป็นราชันเจ้าน้ำตา บ้างก็บอกว่าเล่าปี่เป็นพระเอกเจ้าน้ำตา หรือไม่ก็บอกว่าเล่าปี่เป็นเจ้าชายขี้แยบ้างก็มี เรื่องนี้ไม่ใช่จะมีเพียงเล่าปี่คนเดียวที่ใช้น้ำตามัดใจคน หากแต่มีบุคคลมากมายที่ใช้น้ำตาเช่นเดียวกัน อย่างเช่นโจโฉก็ใช้น้ำตา ซึ่งเคยเสียน้ำตาให้กับกุยแก หรือจะเป็นครั้งที่โจโฉเสียเตียนอุย หรือแม้แต่ขงเบ้งก็ใช้น้ำตาเป็นกลยุทธ์ ในตอนที่ไปเคารพศพจิวยี่ ขงเบ้งก็ใช้น้ำตามัดใจคนเช่นกัน อย่างไรก็ตาม คนเหล่านั้นไม่ได้ใช้น้ำตามากมายเหมือนกับเล่าปี่ เล่าปี่ใช้น้ำตามัดใจคนได้ดี ดังเช่นเมื่อครั้งที่จูล่งฝ่าทัพรับอาเต้าและช่วยนายน้อยผู้นี้กลับมาให้เล่าปี่ผู้เป็นบิดาได้สำเร็จ ทันทีที่เล่าปี่เห็นจูล่งในร่างที่อาบเลือดแดงฉานอุ้มลูกน้อยเข้ามา เล่าปี่รีบเข้าไปพยุงจูล่งทันที จูล่งเล่าถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาพร้อมแกะห่อผ้าที่ข้างในมีอาเต้านอนหลับอยู่ ทันใดนั้นเล่าปี่ได้อุ้มอาเต้าแล้วจะโยนลูกแท้ๆลงพื้น จูล่งตกใจรีบคว้ามาไว้ในอ้อมกอดได้ทัน ก่อนโยนเล่าปี่อาจจะเห็นแล้วว่ายังอยู่ในรัศมีมือจูล่ง หรือไม่ก็คงจะโยนแบบไม่รุนแรงนัก อย่างไรก็ตาม ต่อให้อาเต้าที่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ถ้าตกลงพื้นแม้จะไม่แรงก็คงได้รับบาดเจ็บไม่น้อย เล่าปี่กล่าวว่า เพราะอ้ายลูกจันไร ทำให้ข้าเกือบเสียจูล่ง เล่าปี่ยังกล่าวต่อไปว่า ลูกนะมีเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ขุนพลดีๆไม่ใช่หากันได้ง่ายๆ นับได้ว่าเป็นประโยคที่กินใจไปทั้งกองทัพเลยทีเดียว จูล่งน้ำตาไหลซึ้งใจที่เล่าปี่รักและห่วงตนมากมายขนาดนี้ แล้วก้มลงสาบานจะจงรักภักดีต่อเล่าปี่ตราบชีวิตจะหาไม่ ท่ามกลางสายตาเหล่าทหารและชาวบ้าน เรียกได้ว่างานนี้เล่าปี่รับคะแนนไปเต็มๆ เล่าปี่พลิกสถานการณ์จนกลายมาเป็นพระเอกแทนจูล่งในทันที เล่าปี่อาจจะรักจูล่งมากโดยบริสุทธิ์จริง หรือเพื่อเรียกคะแนนจากจูล่ง ว่าตนนั้นรักจูล่งมากกว่าลูกแท้ๆก็เป็นได้ ไม่ว่าจะเป็นใครถ้าได้ยินคำพูดนี้ของเล่าปี่ ก็คงจะมีกำลังใจพร้อมสู้ตายถวายหัวให้กับเล่าปี่ เพราะรักตนมากกว่าลูกตัวเอง น้ำตาครั้งนี้เพื่อให้จูล่งภักดีต่อตน และให้เหล่าขุนพลและทหารทุกคนได้รับรู้ว่า เขานั้นรักลูกน้องยิ่งกว่าลูกตัวเอง การหลั่งน้ำตาครั้งนี้ไม่เสียเปล่า เล่าปี่ได้ทั้งลูกกลับมาและได้ใจลูกน้องอีกด้วย เล่าปี่เป็นคนบ่อน้ำตาตื้น ร้องไห้เก่ง เล่าปี่ร้องไห้หลายต่อหลายครั้ง หลายครั้งที่เล่าปี่มักใช้น้ำตาขอความเห็นใจจนเอาตัวรอดมาได้ เช่น เมื่อครั้งเล่าปี่ไปพึ่งอ้วนเสี้ยวที่เมืองกิจิ๋ว และกวนอูไปอยู่กับโจโฉ ต่อมามีศึกระหว่างทัพโจโฉกับทัพอ้วนเสี้ยว งันเหลียงกับบุนทิวสองทหารเอกของอ้วนเสี้ยวต้องสิ้นชื่อ เพราะฝีมือของกวนอู เมื่อเล่าปี่กลับเข้าค่าย อ้วนเสี้ยวแทบจะสั่งประหารเล่าปี่ทันที เพราะรู้ว่ากวนอูเป็นน้องร่วมสาบานของเล่าปี่ เล่าปี่อาศัยน้ำตาด้วยการร้องไห้ และใช้วาจาพลิกสถานการณ์จนอ้วนเสี้ยวใจอ่อนเอาตัวรอดมาได้ หรือจะเป็นเมื่อครั้งซุนกวนให้โลซกไปเจรจาทวงเมืองเกงจิ๋วคืน เล่าปี่ทำเป็นร้องไห้อย่างหนัก เพื่อขอความเห็นใจจากโลซกเป็นต้น และอีกหลายต่อหลายครั้งที่เล่าปี่ใช้น้ำตาหลอกผู้อื่น เช่น เมื่อครั้งแสร้งร้องไห้ เพื่อให้นางซุนฮูยินเห็นใจ เพื่อจะหนีกลับไปเกงจิ๋ว หรือจะเป็นเมื่อครั้งเล่าปี่เข้าตีเสฉวนจนเล่าเจี้ยงออกมานอบน้อม เล่าปี่เห็นดังนั้นก็จูงมือเล่าเจี้ยงขึ้นมาที่ข้างบนแล้วร้องไห้ เป็นต้น นี่เป็นเพียงตัวอย่างการใช้น้ำตาของเล่าปี่ให้เป็นประโยชน์ เล่าปี่มีศิลปะชั้นสูงและอาศัยช่วงเวลาที่เหมาะสมในการใช้น้ำตา เพียงแค่หยดเดียว แต่เมื่อบีบออกมาถูกที่ถูกเวลาก็ทำให้ผู้คนหัวใจอ่อนไหวได้ อาจจะกล่าวได้ว่าเล่าปี่เป็นบุรุษที่สร้างแผ่นดินได้ดีด้วยน้ำตาจริงไหมครับ